ครีมตัวเนี้ยเราตัดไม้ตัวนี้แล้ว มันเป็นโรคนะตัดไม้ที่เป็นโรค ก่อนที่เราจะ เอาไปใช้งานต่อไปตัดต้นอื่นต่อเนี่ยสิ่งสำคัญที่จะต้องมีในกระเป๋าคือนี่ครับไฟแช็ก เป็นสิ่งสำคัญมากเนี่ยนี่ ก็ลนฆ่าเชื้อนี่ ถือว่า ได้ผลมากน้อยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ ตัดวงจรการระบาดของเชื้อโรคได้ในระดับหนึ่ง และที่สำคัญวันนี้ครับจะบอกว่า เวลาเราไปเดิน ชมกล้วยไม้เนี่ยในสวนของเราสวนที่เรารักเนี่ย เวลาเราเจอ นะ อะไรที่มัน แปลกหูแปลกตาที่มันไม่ค่อยจะ ดีสำหรับกล้วยไม้ของเราเราก็ ดูแลปฏิบัติไปเลยนะ ก็เช่นไปเจอโรคเราควรจะมีอะไรบ้างวันนี้มิสเตอร์ชลพาชมเลยครับสิ่งแรกที่เราเจอกล้วยไม้ตัวนี้นะเขากำลังเป็นโรคอยู่นะสิ่งที่จะต้องมีนะก็คืออุปกรณ์ที่จะต้องติดตัวอยู่เสมอ ก็คือนี่แหละครับ ปูนแดงนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นปูนขาวนะจะปูนแดงหรือปูนขาวใช้ได้เหมือนกันนะ ปูนขาวเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นด่างและด่างมากๆเลยนะในสภาวะของเชื้อโรคบางชนิดนะฮะ เขาไม่สามารถจะเจริญเติบโตต่อไปได้เมื่ออยู่ในสภาวะที่เป็นด่างจัดๆนะเพราะฉะนั้นเราเคยได้ยินคำว่าเอ๊ะบางท่านเนี่ยฉีดน้ำปูนใส ป้องกันโรคนะหรือว่ากำจัดโรคนะนะจริงๆแล้วไม่ใช่การกำจัดนะเป็นการป้องกันโรคนะ ก็อย่างที่มิทนบอกครับถ้าเจอปั๊บเราก็ทำซะเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมีคือปูนปูนขาวนะแล้วก็นี่เลยครับ อาวุธประจำกายของนักปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ถ้าสังเกตดีๆจะมีกระเป๋าแบบนี้นะ ในเนี้ยก็จะใส่พวกนี้แหละอุปกรณ์ต่างๆที่เราจำเป็นจะต้องใช้นะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะมิสเตอร์ชลเข้าสวนให้ดูนะ ก็ถือว่าวันนี้ นำเรื่องราวดีๆนะกิจวัตรประจำวันของคนรักการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะ ไปไปชมสวนกันครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้ที่มิสเตอร์ชลปลูกเลี้ยงไว้เป็นไม้ป่านะฮะนี่จะเห็นว่ารากเนี่ยดีเหลือเกินนะ เอามาเลี้ยงไม่นานก็ฟื้นตัวหมดแล้วนะ ก็ รักการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขาอ่าและนี่ก็จะเป็น เจ้ากล้วยไม้แคทริยานะกำลังออกดอกเบ่งบานเลยสวยงามมากๆก็อยากจะได้นะผสมพันธุ์ ประเด็นก็คือว่าที่มิสเตอร์ชลบอกว่าในกระเป๋าโดเรม่อนของมิสเตอร์ชลเนี่ยต้องมีอะไรบ้างวันนี้ก็สบโอกาสครับตัวนี้เป็นพวกไวน็อตนะฮะสกุลพวกแคทริยานะก็อยากจะได้กล้วยไม้ หรืออยากอยากจะผสมพันธุ์ฝักก็ต้อง ทำเลยครับตรงนี้เลยจังหวะดีแล้วมาเจอกล้วยไม้กำลังมิสเตอร์ชลอยากจะบอกว่าในกระเป๋าโดเรม่อนของมิสเตอร์ชลเนี่ย มันก็จะพร้อมนะก็จะมีนี่ฮะ ป้ายสำหรับเขียนหลังจากที่เราผสมพันธุ์นะ ก็มีไม้จิ้มฟัน นี่ฮะ จะว่าไม้จิ้มฟันก็เป็นไม้ที่ไปซื้อร้านยี่สิบบาทมันแหลมๆอย่างเงี้ยมันเหมาะสำหรับการผสมพันธุ์กล้วยไม้นะใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งนะ อ่ะ กล้วยไม้ต้นนี้นะมิตรชนอยากจะผสมพันธุ์วันนี้ก็เรียกว่า มาผสมพันธุ์นี่ก็เป็นข้อดีนะฮะสำหรับการ ที่เราเตรียมพร้อมไว้ในกระเป๋าโดเรม่อนของเราเนี่ยมีอุปกรณ์ทุกอย่างนะฮะ ก็หลังจากที่เราผสมพันธุ์เสร็จแล้วก็ นี่ฮะต้องมีป้ายซะหน่อยเดี๋ยวจะลืมวันวันหนึ่งเนี่ยเวลาเดินเข้าสวนเนี่ย เจออะไรอยากได้อะไรก็ทำเอานะฮะ ก็ดินสอเขียนชื่อนะ ว่า เอ่ออะไรก็บันทึกไปเลยนะ ป้ายพวกนี้ก็มีขายได้ทำท้องตลาดทั่วไปนะถ้าคิดว่าจะทำเป็นเรื่องเป็นราวนะ เขียนเลยฮะเซลล์ตัวเอง เป็น why not เนี่ยกับเขียนป้ายนะฮะแล้วก็เอาไปผูกติดไว้ถ้าจะให้ดีก็ใส่วันที่เข้าไปด้วยมิตรชนเนี่ย ไม่ได้แคร์แล้ววันที่แล้วบางทีได้ฝักแล้วพอ ว่างๆนะมิตรชนว่างเอ่อเพาะเมล็ดเนี่ยเอ่อมิตรชนก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ ตัดไปเพาะตั้งแต่เขายังเป็นฝักอ่อนเลยในบางครั้งนะฮะบางครั้งถ้าไม่มีเวลาก็ปล่อยฝักไว้จนแก่ก็ค่อยไปเพาะก็มีนะ อ่ะ สิ่งที่มีฮะ ที่ต้องมีคือดินสอนะสรุป ป้ายสำหรับการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้นะฮะแล้วก็ไม้สำหรับ เป็นเขี่ยเกสรของกล้วยไม้แต่สิ่งที่จะละเลยไปไม่ได้สำหรับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะนี่ครับ ต้องมีอาวุธติดมือนะสำหรับคนที่รักจริงๆนะเวลาที่เราไปเจอโรคภัย ของกล้วยไม้เนี่ยก็จะได้ ดำเนินการ กำจัดตั้งแต่เนิ่นๆนะนี่ จะเห็นว่านี่ฮะมันเป็นโรคที่ใบนะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะว่ามันเป็นโรคแล้วเราควรจะทำอย่างไรซึ่งกล้วยไม้ที่เขาเป็นโรคเนี่ย บางทีเนี่ยเล็กๆน้อยๆแบบนี้เราเห็นปั๊บเราต้องรีบกำจัดเลยนะตัดทิ้งไปเลยไหมครับไม่ต้องเสียดาย นะ นี่ มีถึงกับติดกรรไกรเนี่ยไว้ตลอดเวลานะตัดทิ้งไปเลยครับเพราะไม่เช่นนั้นน่ะ มันจะระบาดนะเนี่ย และที่สำคัญนะพอเวลาที่เราตัดเข้าไปแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่มิตรชนมีติดมืออยู่ตลอดเวลาก็คือนี่ครับ ปูนแดงนะแต่ว่าเวลาไปซื้อพม่านะพม่าเขาไม่ใส่สีเข้าไปเรื่องไงเราไม่ทราบนะมันจะออกมาเป็นแบบนี้อันนี้คือปูนแดงนะสิบบาทนะติดไว้ติดมือไว้ก็เอามาทาบาดแผลซะ กันเขา ติดเชื้อครับนะบาดแผลที่เราตัดไปเมื่อสักครู่นี้นะ ก็มือนี่แหละครับนะ ป้ายทาเลยนะเพื่อไม่ให้โรคเขาระบาดแล้วเมื่อกี้เนี่ยบาดแผลใบเมื่อกี้เนี่ยเขาอยู่ด้านบนเห็นไหมฮะพอน้ำหยดลงมามันทำท่าเหมือนจะระบาดไปข้างล่างก็ทาเขาเลยฮะนี่ตามบาดแผลเหล่านี้นะพอเวลาเราให้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงๆนะปรากฏว่าเขาจะเพิ่มความอ่อนแอและแตกเปราะมากขึ้นแล้วก็ทาเลยนะนี่ ก็ถือว่า เอ่อบางครั้งเนี่ย กันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะที่เขาบอกว่าพอแย่แล้วแก้ไม่ทันอะไรประมาณนั้นนะฮะนี่ อันนี้ก็เป็นอีกบาดแผลหนึ่งมิตรชนในช่วงหลังนี่ให้ปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะฮะก็ทาเขาเลยนะ เขาอุตส่าห์ให้ดอกเราแล้วเป็นไม้หอมที่มิตรชนชอบมากวุฒิพันธ์ออกดอกทั้งปีครับนี่ก็เป็นอีกที่นะฮะมองเห็นแล้วนี่ ตรงนี้ก็ปลูกเลี้ยงเอาไว้ฮะดอกออก เซอร์นัวครับงามดีเหลือเกินแล้วออกลูกออกดอกสวยงามมากก็เป็นแคทริยาแคะมิตรชนก็มีจำหน่ายอยู่ในช่อง นะอัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์นะ นี่ฮะ ใครบอกว่าอาหารกล้วยไม้เลี้ยงบ้านๆอย่างมิตรชนฮะดูมันออกดอกฮะนี่เป็นพวกดอนมาลีฮะมิตรชนก็เลี้ยงได้ผลกับเขาเหมือนกันนะมิตรชนก็ใช้อาหารกล้วยไม้ของตัวเองนะมิตรชนผลิตเองอ่าดูนี่ฮะโอ้โหมันน่าภาคภูมิใจสวยงามมากๆครับนี่ ดอนมาลีครับสวยงามจริงๆออกดอกช่อเบิ่มเลยนะ ก็เป็นความสุขครับที่ได้เห็นกล้วยไม้ของเราออกดอกเนี่ยนะ หลายๆคนเนี่ย มีความรู้สึกว่า อยากจะ เลี้ยงอยากจะปลูกแต่ว่าต้องลงมือทำครับลองหาประสบการณ์ด้วยตัวเองนะ แล้วพอเราเป็นแล้วเนี่ยมันเป็นเลยนะสวยงามมากๆครับดอนมารีโชว์นะครับแต่ว่านำมาชมบางคนบอกเอ๊ะมิตรชนนี่ จะเอ่อตกลงปลูกเลี้ยงกล้วยไม้จริงไหมนะนี่ตัวจริงเสียงจริงของมิตรชนเป็นคนแบบนี้ครับชอบเข้าสวนชอบปลูกกล้วยไม้นะปลูกเนี่ยก็ไม่ได้ไปแข่งขันอะไรกับใครปลูกเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามของตัวเองแล้วก็ นำความรู้เกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะมาแบ่งปันกันนะก็สำหรับใครที่อยากจะเป็นในเรื่องของการเพาะปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ก็ เข้ามา ทักทาย เรียนรู้กับมิตรชนได้นะก็ อีกหน่อยก็จะเปิดหลักสูตรอันนี้ก็เป็นอีกต้นนะฮะ นี่ลูกฟ้ามุ้ยผสมฝักเอาไว้นะมันเที่ยวชมสวนเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นการได้ สัมผัสกับความรู้สึกที่ มีความสุขนะแต่ที่สำคัญเวลาเราเดินชมสวนเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้นี่ต่อให้เก่งขนาดไหนหนีไม่พ้นหรอกครับบางคนบอกเป็นโรคนิดหน่อยโอ้โหกินไม่ได้นอนไม่หลับโทรมาหามิตรชนจะใช้ยาอะไรดีนี่ครับยาที่ดีที่สุดคือกำจัดเด็ดไปเลยนี่เขาเป็นโรคนะโรคเชื้อรานะ ก็เนี่ยเท่านี้แหละครับนะแล้วก็นำเอาไอ้ที่มันเป็นโรคเนี่ยไปเผาทำลายเสียนะให้สิ้นซากและที่สำคัญครับเวลาที่เราเข้ามาในสวนนะ เราจะเจออาการแบบนี้นะครับเนี่ยไม้ที่เราปลูกเลี้ยงไว้มันเป็นโรคแบบนี้ลักษณะอย่างนี้นะ สิ่งที่เราจะต้องมีนะ ใบเนี่ยเริ่มเหลืองนะจะทิ้งใบนะอาจจะติดโรคนะปลายฝนต้นหนาวเนี่ยโรคพวกนี้จะระบาดนะมิตรชนก็จะมีนี่แหละกรรไกรนะติดไว้เสมอนะถ้ามัน ยอมสละได้ก็ต้องยอมสละนะเพื่อไม่ให้เขาระบาด จะสังเกตเห็นว่าโรคพวกนี้เป็นโรคเชื้อรา ถ้าดึงออกได้ดึงออกแต่ถ้าดึงออกไม่ได้ตัดครับ เนี่ย ตัดกำจัดออกไปเลยครับนี่ ก็จะเห็นว่ามันมันเริ่มเป็นโรคเห็นไหมแล้วเขาจะทิ้งใบโดยเฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวนำมานี่ ป้ายบาดแผลนะเมื่อเราตัดแล้วก็ควรจะป้ายบาดแผลไว้ด้วยปูนแดงปูนแดงหรือปูนขาวก็ได้นะสิ่งที่ต้องมีติดไว้สำหรับในกระเป๋าสำหรับคนที่รักการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะก็มีสรุปได้เนี่ยปูนแดงนะ แล้วก็นี่ฮะ กรรไกรนะฮะแล้วก็ ดินสอนะฮะ ป้ายสำหรับเผื่อจะผสมพันธุ์นะ แล้วก็ ไม้แหลมๆสำหรับการ ผสมพันธุ์นะครับ แต่ที่สำคัญนะขาดไปไม่ได้เลยต้องมีติดไว้เสมอ นะ ครีมตัวนี้เราตัดไม้ตัวนี้แล้ว มันเป็นโรคนะตัดไม้ที่เป็นโรค ก่อนที่เราจะ เอาไปใช้งานต่อไปตัดต้นอื่นต่อเนี่ยสิ่งสำคัญที่จะต้องมีในกระเป๋าคือนี่ครับไฟแช็ก เป็นสิ่งสำคัญมากเนี่ยนี่ ก็ลนฆ่าเชื้อเนี่ย ถือว่า ได้ผลมากน้อยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ ตัดวงจรการระบาดของเชื้อโรคได้ในระดับหนึ่งหรือบางท่านบอกว่า ผมใช้แอลกอฮอล์ครับ ก็ได้ครับ แต่ว่ามิสเตอร์ชนเนี่ยชอบสายโหด ชอบแบบนี้เลยนี่เผาลนเลยใช้ฆ่าด้วยฆ่าเชื้อด้วยความร้อนฮะแล้วก็นำไปใช้ได้ตามปกติไม่เช่นนั้นไปตัดต้นอื่นนะ มันก็จะระบาดติดไปที่ต้นอื่นอีกนะเป็นการแทนที่จะรักษาให้มันหายกลับกลายเป็นช่วยมันขยายพันธุ์ เชื้อรามากขึ้นนะก็เล็กๆน้อยๆครับแฟนท่านใดชอบอกชอบใจครับเกี่ยวกับ สิ่งที่จะต้องมีนะในการเข้าสวนกล้วยไม้นะ กระเป๋าโดเรม่อนแบบนี้ครับ มีไว้ไม่เสียหลายนะ สำหรับนานาสาระดีๆเกี่ยวกับช่องมิสเตอร์ชล Channel ครับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้การดูแลกล้วยไม้นะการเพาะเมล็ดกล้วยไม้การขยายพันธุ์กล้วยไม้ ท่านใดมี ข้อสงสัยนะ กิ้งกลางเข้ามา ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สาม สอง แปด หก หนึ่ง หรือว่าจะทัก ไอ ดี ไลน์ ซี เอช โอ เอ็น สอง สอง สาม สอง พูดคุยกันได้ครับนะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันช่องนี้ก็ถือว่านานาสาระนะเรียกว่าไม่มีคอนเทนต์อะไรตายตัวนะฮะท่านใดสงสัยสอบถามมาถ้ามิสเตอร์ชนไม่รู้นะมิสเตอร์ชนจะไปสอบถามผู้รู้ให้สำหรับวันนี้ก็ พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม พบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ